กราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ อารมณ์เบื่อโลก เบื่อสังคม วนมาอีกแล้ว เวลาเห็นคนยินดีมีบุตร แต่งงาน หรือมีบริวารเพิ่ม ไม่มีใจยินดีกับพวกเขาเลย กลับสงสารพวกเขา ตอนนี้จิตใจแอบท้อว่า ปฏิบัติแล้วยังวนกลับมาที่เดิม อารมณ์แบบเดิม ลูกเคยมีอาการแบบนี้เจ้าค่ะ แล้วลูกก็เดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่ แล้วได้พบกับพระอาจารย์ที่วัด เหมือนมีกำลังใจ มีพลังขึ้นมาอีก รู้ว่ามันจะอยู่กับเราไม่นาน รู้ว่าต้องรู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ ลูกปฏิบัติเองที่บ้าน ยังทำงานบริษัท ใจก็อยากลาพักร้อนไปหาที่ปลีกวิเวก ขอกำลังใจ และขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ คำถามที่สอง เราปฏิบัติตามรูปแบบเองที่บ้าน กำหนดตารางเดินจงกรม เจริญสติแบบเคลื่อนไหว และพิจารณากาย สลับการปฏิบัตินอกรูปแบบ เท่าที่จะมีสตินึกได้ก็ทำตลอด และถ้าตรงกับวันหยุดจะได้พิจารณาขันธ์ห้าสู้กับเวทนาที่เกิดดับ การปฏิบัติเองแบบนี้จะทำให้เสียจริตได้หรือไม่ เพราะเราไม่ได้มีอาจารย์ให้คำชี้แนะ ไม่ได้อยู่วัด ลูกไปอ่านเจอเขาบอกว่าถ้าจิตหลุดจะเสียจริตไปเป็นคนอื่นได้ กราบแทบเท้าพระอาจารย์ที่เมตตาชี้แนะนำเจ้าค่ะ
ก็การที่เราทำแล้วก็มีการเบื่อโลกเบื่อสังคมก็หมายถึงว่าจิตเราโน้มเอียงไปทางเนกขมะ เพราะว่าการเห็นตัวเองนั้นจะเป็นลักษณะของการ ออกจาก เขาเรียกว่าออกจากกามนั่นเองนะออกจากกามออกจากโลกนั่นเอง ทำให้เราเบื่อโลกแล้วก็เบื่อคนที่เขาเป็นโลกโลก เช่นมีการแต่งงานมีการโน่นนี่นั่นตามภาษาโลกเขาเราก็เห็นว่ามันรู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร แต่เราก็ไม่สามารถจะพูดอะไรกับเขาได้ก็เพราะว่าเขาไปทำตามโลกที่เขา คิดว่าดีนะแต่เราเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะดีอะไรนะแต่ความเห็นความเข้าใจมันต่างกันก็เป็นอย่างนั้นแหละเราได้แต่ดูอยู่เท่านั้นเอง อันนี้ก็อยู่ในลักษณะของการที่ว่าการเข้าใจธรรมะทำให้เราเข้าใจโลกได้ดีขึ้น ทำให้เรามองเช่นนั้นได้นะ การที่เรา จัดตารางลักษณะของการประพฤติปฏิบัติเป็นการบังคับตัวเองให้อยู่ในกรอบ เพื่อจะดำเนินตามและจะได้ไม่มีข้อแม้หรือว่าข้ออ้างของจิตของกาย ของจิตของการกระทำของเราให้ เขาเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งนะเหมือนกับว่าถ้าไม่มีกรอบไม่มีตารางแล้วเนี่ยมันก็จะอ้างได้ว่าเดี๋ยวร้อนนักหนาวนักเย็นนัก ดึกนักอะไรก็ว่า อะไรก็ว่าไปตามที่เรา จะอ้างได้นะแต่ถ้าเรามีกรอบเนี่ยมันก็เป็นข้ออ้างไม่ได้ก็เป็นลักษณะของการ ตีกรอบให้เราอยู่ในกรอบให้ได้เพื่อจะเป็นการดัดนิสัยตัวเองนั่นเองนะ แต่ว่าเราการ ประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราต้องอยู่ในกรอบหน่อยไม่ใช่นอกกรอบนะก็คือว่า <coughs> เราทำหลายๆอย่างกับการทำอย่างอื่นเนี่ย มันก็จะจับผิดจับถูกแล้วก็ทำให้เราทำอย่างที่อาตมาแนะนำไปนั้นจะ ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายๆเพราะว่าเราทำ ก็เรียกว่าทำโน้นทีนั้นนั้นทีอย่างนี้ทีเนี่ย มันเหมือนกับว่า ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะก็ทำให้ลักษณะว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ มันทะลุทะลวงให้มันมากหน่อยนะก็จะเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา เช่นว่าเราเคยทำสมาธิมาเยอะเราก็เคยทำแล้วแต่สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้อย่างที่อาตมาอธิบายไป เราก็ลองมาพิจารณากายดูนะให้เห็นกายระหว่างที่พิจารณากายเนี่ยไม่ต้องกำหนดรู้นะรู้กำหนดการเคลื่อนไหวกำหนดอิริยาบถนั้นไม่ต้องเอา นะเราให้เห็นกายก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไปเองเรื่องเหล่านั้น นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทำจริงจังในการเห็นตัวเอง ให้มาก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราสามารถที่จะเข้าใจ ของการ ประพฤติปฏิบัติได้ หรือจะทำเรื่องของการที่ ทำ ลักษณะที่ว่าเราทำพิจารณาตัวบ้างทำสมาธิบ้างเราทำอะไรควบคู่หรือทำในกรอบบ้างนอกกรอบบ้าง มันก็จะสเปเหระมันก็จะไม่ได้อะไรนะมันสเปสปะไปอยากจะให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะสมาธิเราก็คิดว่าทำมาเยอะนะแต่มาว่า แต่การพิจารณาตัวเนี่ยเรายังทำน้อยอยู่ก็ยังไม่มีต้นทุนอะไรมากนัก ทำให้เราจับอาการไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีหรือว่า เป็นไปเพื่อความที่ รู้สึกว่ามันดียังไงเรามันจะผลนั้นอาจจะไม่ชัดเจนนะเพราะว่ามันน้อยเกินไปอยากจะให้เน้นๆหน่อยก็แล้วเราจะได้ประมวลผลออกมาว่าทำแล้วรู้สึกดีขึ้นนะอะไรทำนองนั้น อยากจะให้ทำอย่างเดียวก่อนให้พิจารณาตัวเป็นหลักนะ สมาธิเอาไว้ก่อนลมหายใจเอาไว้ก่อนกำหนดอิริยาบถก็เอาไว้ก่อน อยากจะให้ทำอย่างนี้นะก็ดีละโยมก็ทำไปแต่ว่าเราก็ดูเหมือนว่า ยังเขาเรียกว่ายังไม่มากนักที่การประพฤติปฏิบัติยังลองผิดลองถูกอยู่นะยังไงก็ลองให้ทำให้จริงจังหน่อยแล้วก็ทำอย่างเดียวให้พิจารณาตัวอย่างเดียว ลองดูเนาะว่าทำแล้วมีผลอะไรก็ค่อยถามมาก็แล้วกัน ก็ให้กำลังใจนะทำยิ่งๆขึ้นไปนะ